เขาจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย ห้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกหนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ The Hermit พลังงานของคนราศีกันย์ Queen ถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำหกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนราศีกันย์นะคะอ่อนโยนอ่อนหวานจริงใจ sensitive อ่อนไหวคิดมากคิดเยอะรักใครรักจริงรักเดียวใจเดียวเปิดใจให้ใครยากแต่ถ้าได้รักแล้วรักจริงรักมั่นคงรักแบบอยากสร้างครอบครัวเลยนั่นเองนะคะเป็นคนที่ ชอบรักต่างวัยหรืออาจจะรักที่ค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่รักแบบปุบปับฉับพลัน รักสันโดษอยู่ตัวคนเดียวตอนนี้อาจจะเป็นโสดนะคะเจ็บกับเรื่องราวเก่าๆหรือว่ายังจำคนเก่าๆคนเดิมๆที่ยังอยู่ในใจนะคะพลังงานของการ return รักต่างวัย คนที่อยู่ในใจนะคะยังไม่ลืมยังคงมีความห่วงใยห่วงหา ยังคงมีความผูกพันยังคงมีความรักมีความเสียใจนะคะ อยู่เองได้ไปไหนเองได้แต่ในใจยังคงมีคนคนเดิมที่อยู่ในใจนะคะไม่ลืมลืมไม่ได้ไม่อยากลืมอยากจะจำไปแบบนี้ตลอดนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่จะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณเขาคือใคร ใครจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณขอไพ่บอกที Justice พลังงานของคนราศีตุล Temperance พลังงานของคนราศีธนู เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันหนึ่งดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุดินคนธาตุลม คนธาตุน้ำนะคะแล้วก็คนราศีธนูเป็นคนดุเด็ดขาดชัดเจนเจ้าระเบียบนะคะเป็นคนขยันเป็นคนที่มีความคาดหวังมีความอดทนเป็นคนที่สู้ไม่ถอยมีความจริงใจมีความจริงจังมีความชัดเจนพร้อมก็คือทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้าไม่พร้อม ก็คือไม่รับปากไม่สัญญิงไม่สัญญาอะไรใดๆความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนหน้านี้แม้จะมีความไม่ชัดเจนแต่ว่ามีความจริงจังในความสัมพันธ์ตัวเขาเหมือนรออะไรบางสิ่งบางอย่างหากว่าคุณอยากได้ความชัดเจนจากเขาก่อนหน้านี้แล้วเขาไม่รับปากเขาสัญญาไม่ได้นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้เพราะความไม่ชัดเจนความไม่พร้อมของเขา คนคนนี้เหมือนติด perfect จะต้องพร้อมก่อน หน้าที่การงานจะต้องมั่นคงก่อน ความรักถึงจะตามมาก็ได้นะคะ มีพลังงานของความห่วงใยไปไหนไปกัน มีการรอคอย มีการเฝ้าคอยเรียนรู้กันไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นความลับอะไรในการคบหาดูใจของคุณทั้งคู่ เพียงแต่ความรักอาจจะไม่ได้พัฒนาไปในถึง step ของการเป็นคู่รักเป็นคนรักหรือว่าการแต่งงานก่อนหน้านี้นั่นเอง เหตุผลที่คุณไม่ลืมเขา เพราะว่าเขาก็ดีกับคุณมากๆ เพียงแต่ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ไม่มีสถานะ ไม่มีความชัดเจน แต่ก็มีความห่วงใย มีความพิเศษให้กันมากๆอยู่แล้วนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งๆที่ไปไหนไปกัน ทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเป็นแฟนเป็นคนรัก แต่ยังไม่มีสถานะต่อกันนะคะทำไมคนคนนี้ถึงจะกลับกลายมาเป็นคนที่วิ่งไล่ตามคุณนะคะ มีพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณนั่นเอง คนที่คุณรอคอยนั่นเองนะคะ คนที่คุณยังคงรักแล้วก็รักมากๆนะคะ เขาคือคนที่จะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณ เพราะว่าตัวเขาก็ยังคงรักแล้วก็ยังคงรอคุณนั่นเอง ก่อนหน้านี้อาจจะไม่พร้อมที่จะมีความรัก แต่ถ้าวันหนึ่งที่เขาพร้อมจะมีความรัก คนเดียวที่เขาจะให้ความชัดเจน หรือว่าคนเดียวที่เขาจะให้ใจก็คือคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณนะคะ The Tower นะคะ ถึงเวลาจบสิ้นบางเรื่องราวนะคะ การรอคอยความเจ็บปวด ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจอยู่ในตอนนี้ สถานการณ์ในตอนนี้นั่นเองที่กำลังจะจบสิ้นนะคะ The Tower เนอะแตกสลายพังทลายไม่เหมือนเดิมเกิดขึ้นปุบปับกระทันหันนะคะ เป็นการจบสิ้นนั่นเองนะคะ จบสิ้นความเจ็บปวดความเสียใจนะคะ หรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ความไม่ชัดเจนความห่างเหินความห่างไกล ตัวเขาก็เจ็บปวดไม่ต่างกันนั่นเองนะคะ ความอดทนความพยายามต่อสู้ฝ่าฟันไปด้วยกันเขารู้แล้วนะคะว่าการแยกจากกันไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น แต่วันหนึ่งที่สถานการณ์ชีวิตไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หรือว่าจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันอะไร เยอะๆ ต้องใช้ความอดทนเยอะๆ การมีกันและกันนะคะทำให้เขารู้สึกเข้มแข็งมากขึ้น รู้สึกอบอุ่นหัวใจมากขึ้น ชีวิตไม่โดดเดี่ยว ชีวิตไม่พังทลายเหมือนกับ การจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันตามลำพังด้วยตัวของเขาเองนั่นเองนะคะ กลับมาเพื่อพิชิตใจ กลับมาเพื่อแสดงออกถึงความรัก กลับมาเพื่อขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ความพยายามความอดทนสู้ไม่ถอยทำจนกว่าจะชนะหัวใจของคุณนะคะ เป้าหมายของเขาก็คือคุณนั่นเองนะคะ ห้าดาบนะคะ การสูญเสียคุณการไม่มีคุณการยอมแพ้ของคุณก่อนหน้านี้หันหลังให้กันไม่พูดไม่คุยกันนะคะ ก็ทำให้เขาได้รับรู้ หรือว่ารู้หัวใจตัวเองด้วยเช่นกัน หรือว่าบางทีก็อาจจะกลัว ที่จะมีคู่แข่งกลัวว่าคุณกับเขาจะห่างเหินกันไปมากกว่านี้นั่นเองแล้วก็จะกลับมาหากันไม่ได้ จะไม่มีหนทางที่จะกลับมาหากันแล้วนั่นเองนะคะ กลัวที่จะสูญเสียไปจริงๆ พร้อมที่จะแก้ไข พร้อมที่จะปรับปรุง พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันพลังงานของการตื้อการพยายามนะคะ แล้วก็มีความหึงหวงเกิดขึ้นด้วยนะคะ ตัวเขาก็พร้อมแล้วเช่นกันที่จะหยุดความสัมพันธ์หรือว่าชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้สถานะความการงานการเงินของเขาบางทีอาจจะมั่นคงขึ้นทำให้เขาพร้อมที่จะหยุด ดูแลใครสักคนนะคะ ใครสักคนในใจของเขาก็มีแค่คุณเพียงคนเดียวนั่นเองนะคะ ทั้งอยากชัดเจน ทั้งอยากแก้ไข ทั้งอยากปรับปรุงตัว ทั้งไม่อยากจะสูญเสียคุณไป ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อให้ได้มีคุณอยู่ในชีวิตของเขาอีกครั้ง เขารู้ตัวเองด้วยนะคะ ว่าสิ่งที่เขาทำก่อนหน้านี้เขาอาจจะตัดสินใจผิดนะคะ พอคุณปล่อยมือคุณเลือกที่จะยอมแพ้ ในความสัมพันธ์นะคะ ในความไม่ชัดเจน หรือว่าในเป้าหมายของเขาก็ตาม ตอนไม่มีคุณทำให้เขาได้รู้หัวใจตัวเองด้วยนะคะ ว่าการต่อสู้ฝ่าฟันค่อยเป็นค่อยไป หรือว่าให้ความรักกับการสร้างฐานะไปด้วยกัน หันไปเมื่อไหร่ก็เจอคุณ ยังคงมีความรู้สึกดี ความรู้สึกอบอุ่นในหัวใจมากกว่าการต่อสู้ตามลำพังนะคะ แม้จะไปไวแต่พอเวลาหันกลับมาไม่เห็นใครไม่เจอใคร รู้สึกถึงความโดดเดี่ยว รู้สึกถึง การไม่ได้รับความรัก การต้องอยู่ตามลำพังนะคะ ชีวิตก็เหมือน The Tower แตกสลายไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่อใครทำไปเพื่ออะไรนั่นเองนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณรอ คนที่ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ไม่ชัดเจนนะคะ ความห่างเหิน ความห่างไกลที่เกิดขึ้น ทำให้ตัวเขาได้รู้หัวใจตัวเองนั่นเองนะคะ การมีคุณชีวิตของเขาย่อมดีกว่าแล้วดีกว่ามากๆ การที่ต้องต่อสู้ตามลำพัง แล้วก็กลัวจริงๆที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ มองย้อนกลับมา อยากจะแก้ไข อยากจะปรับปรุงตัว แต่ว่าย้อนไม่ได้ก็ต้องเริ่มใหม่นั่นเองนะคะ การกลับมา ความพยายาม การพิสูจน์ให้คุณได้เห็น ถึงความจริงจัง ความจริงใจ ความตั้งใจ ความรัก หรือว่าความพร้อม หรือว่าอาจจะเป็นการรู้ใจตัวเองของเขานะคะ เขาจะแสดงออกให้คุณได้เห็นว่าเขาพร้อมแล้ว หรือว่าคุณสำคัญสำหรับเขาขนาดไหน การกลับมาในครั้งนี้มาตามหัวใจของตัวเองนะคะ มาตามเสียงหัวใจของเขาที่เขาเรียกร้องต้องการนั่นเอง ก็คือเจ้าของหัวใจของเขา กลับมาตามหาเจ้าของหัวใจของเขาก็คือคุณนั่นเองนะคะ พลังงานของเขาจึงเป็นการจะกลับมาวิ่งไล่ตามคุณ คำว่าวิ่งไล่ตามของเขาเป็นการตื้อแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้หัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ เรามาถามไพ่ออราเคิลกันหน่อยนะคะว่าเขามีอะไรอยากบอกกับคุณอีกไหมนะคะ ขอไพ่ออราเคิลเปิดใจเขาทีนะคะว่าเขามีคำพูดอะไรที่อยากบอกกับคุณอีกไหมนะคะ ขอสัก5ใบนะคะ เขามีคำพูดอะไรที่อยากบอกกับคุณอีกไหม ขอไพ่เปิดใจเขาที เขาจดจำทุกเรื่องราวทุกรายละเอียดระหว่างคุณกับเขานะคะ ในทุกๆวันที่ผ่านมาเนาะเขายังคงจำได้ไม่ลืมนะคะ เขาไม่สามารถจะหยุดคิดถึงคุณได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวนะคะ เขาคิดว่าบางทีคุณอาจจะลืมเขาไปแล้วนะคะ ในตอนนี้ เขาอยากจะบอกกับคุณเหลือเกินว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นยังไงนะคะ เขาจะพูด เขาจะบอก เขาจะไม่เก็บแล้วนะคะ เขาจะบอกคุณทุกคำทุกอย่างที่เขารู้สึกนะคะ ความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงของเขาที่มีต่อคุณ แล้วก็การปิดบังนี้ก็อาจจะทำร้ายความรู้สึกของคุณนั่นเอง รู้สึกผิด รู้สึกเสียใจ อยากแก้ไขต่อจากนี้หากเขาได้กลับมานะคะ เขาจะบอกกับคุณทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะพูดกับคุณมากขึ้น ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ เขาจะไม่ให้คุณต้องคาดเดา ไม่ให้คุณต้องตัดสินใจเอง หรือว่าจะต้องคิดเองนะคะ เขาจะบอกกับคุณ เขาจะแชร์กับคุณ เขาจะแบ่งปันกับคุณทุกเรื่องราว เพราะว่าช่วงเวลาที่ไม่มีคุณเขาทรมานมากๆ จดจำทุกเรื่องราว รายละเอียดต่างๆ ที่เคยพูดเคยคุยเคยไปไหนด้วยกันนะคะ หยุดคิดถึงไม่ได้ ยิ่งห่างไกล ยิ่งห่างกัน ยิ่งนานวันยิ่งคิดถึงนั่นเองนะคะ ตอนนี้มีอะไรก็อยากบอกอยากพูดอยากคุยกับคุณมากๆ เขาก็คือคนที่ตอนนี้กำลังวางแผนที่จะกลับมาหาคุณนั่นเองนะคะ